เหมาเลยบ่นี่
ชิมครับ
เอา
เบิดเลย
เหมาไปเลย
ผมครับ โอ้ชอบมากเลยครับแบบนี้
แหมมีแต่บักพริกบ่มีหมูเลยเนี่ย
ผมครับ โอ้ เลเวลแบบผมว่าแบบเกินร้อยครับผม กะเพราที่เผ็ดแบบสุดๆในกรุงเทพนี่มาสู่เลยครับ โอเคครับ
แซ่บมากคือกัน
ครับวันนี้ เจ๊ติ๊กปรับปรุงใหม่ครับรอบนี้ เดี๋ยวเนื้อน้ำตก คุณลองกินก่อนก็ได้ครับนี่
ครับ
ว้าวหอมมากครับเสียงมากเลย วันนี้พี่จีให้แบบครบเบิดทุกคนเลยครับ ไปลูกชิ้นกระเทียมแล้วนี่ครับผมแต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวติดใจทุกคนเลยครับ
กว้างนะ
ชมครัวก่อน
ที่แรกก็ ว่ามันกว้างอยู่ละเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วขนของเข้ามานั่นเฮ็ด
สะอาดมากครับต้องแบบนี้แหละ อันนี้หนึ่งนี่ครับนี่
แล้วเข้า
โอ้แบบนี้ยังหอมนะครับนี่นี่แหละชอบเขาแบบนี้นะครับ
เขาห่อนอยู่ตลอดได้เขา เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง เออเปิดเบิ้ง
ผสมป่ะครับนี่
ผสมค่ะ
แม่นครับถ้าผสมจะนุ่มมากเลยนะครับ
รีบหนึ่งผสม
แต่หนึ่งแบบนี้มันจะเป็นเม็ดแบบฟูๆแบบกินกับ กะเพราสุดๆเลย นะครับยกก่อนบาดงามมาก แซ่บมากครับแบบนี้ ชมอันนี้เจ๊ติ๊กครับผม ใครก็อยู่สามหมอในวันนี่เจ๊ติ๊กแบบ
เจ๊ติ๊กในตำนาน
ครับ เฮ็ดอาหารตามสั่งอยู่แล้วครับผมเจ๊ติ๊กเราแบบเซียนแบบนี้ พอพี่ก้อยมาอยู่น้ำนี่ ก๋วยเตี๋ยวโคตรดีเลยครับผม
มีเส้นพิเศษตัวมีดำ
เนี่ย
มีขาวมีเหลืองมีดำ
โอเคดูผัดกะเพราก่อน ของแท้ด้วยครับผมท่านแบบ เมนูหลายสุดสามหมอได้ก่อนครับ
เดี๋ยวนี้เปิดร้านยังบ่เป็นเวลาอยู่ยังบ่ลงตัว
โอเคครับเป็นปรับปรุงใหม่ครับตรงนี้ ขยันแท้บาวชลบุรีนี่
บ่แม่นเพิ่นบังคับตัว
บอก
มันบ่มีผัวผู้ใดอยากขยันหรอกเนาะครับเนาะ
ดีแล้วครับ
ไฟบังคับเนาะ
สุดยอด เอาเผ็ดๆนะครับผม
จ้า
เอาเผ็ดที่หนึ่งของร้านนี้เลยเผ็ดขนาดไหนเอาแบบนั้นเลยครับผม
โอ้ย
คือบ่สั่งแต่ผัดพริกนั่นน่ะ
เฮ็ดจนมาโต๊ะแสบดากว่ะ
จัดเลยครับผมโอ้โหมันมีปล่องไฟอยู่ตัวนี้ครับผมมาฐานแบบนี้ว่ารบกวนข้างบ้าน
ค่ะ
รบกวนผู้อื่นเพราะเขามาจะดี
แมนครับข้างบน เองแล้วครับผม น้ำตาลความนัวแล้วก็ซอสหอยที่ขาวเรา เป็นอะไรครับ ปุ๊บ เทียนเนาะใส่พริกที่หลัง ว้าว
ใส่อีกบ่
ครับพริก
ว้าเหมาเลยบ่นี่
นี่ครับ
เอา
เบิดเลย
เหมาไปเลย
ผมครับ โอ้ชอบมากเลยครับแบบนี้
แหมมีแต่บักพริกบ่มีหมูเลยเนี่ย
ผมครับ ชอบอย่างนี้แหละครับแต่ผมเฮ็ดเองผมใส่ติดตลอดเลย
อืม
ผัดกะเพราพริกกรอบ
ครับ แต่ที่เด็ดใบกะเพราต้องหอมนะครับใบกะเพราบ่หอมมันบ่แซ่บเคยผัดเองอยู่ครับ
แมน แมน ใบกะเพราหอมนี่แซ่บทันทีเลย
ถูกต้องครับ
อัน อันถือใบกะ
ใส่แต่น้ำปลาครับน้ำตาลก็แซ่บครับผมครับใบกะเพราหอม
คันถือใบกะเพราบ่หอมนี่ก็โอ้ย
อีหลีครับเจ๊ติ๊ก
ทำใจ
แต่ขอบคุณเจ๊ติ๊กครับมีที่จัดให้เลเวลเต็มของร้านเลยครับ
โอ้ข่อยนายคนกินบักพริกด้วยบัดนี้
บายใจ ดีครับรอชิมเลย
ชิมเบิ่งกันเผ็ดส่ำใดนี่
เผ็ดเลเวล100วะ โอ้โห ไอเลยแม่
ขนาดจิ้มยังเผ็ดเลย
ว้ายมีแต่กินบักพริกได้บัดนี้เด้อพี่น้องแมวเอ้ย
พริกจีด้วย หนึ่งลูกเป็นไงครับลูกเดียว เผ็ดวะ
ได้อยู่ครับ
ใส่อยู่ บอกเลยครับต้องมาชิมครับน้ำซุปมันสุดยอดได้ยังไง ทำเทพแซ่บป่ะครับ
แซ่บครับไผ่
สุดยอดโอ้โหเดือดมากเลยครับผมเขาจะถ
ครับผม
ู สุดยอดเลย ของแท้เหมือนกัน นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับโอ้โห เลเวลแบบผมว่าแบบเกินร้อยครับผม แต่พอที่เพชรแบบสุดๆได้กรุงเทพนี่มาสู่เลยครับแต่ใส่พริกขนาดเห็นแบบขนาดนี้ครับ พริกน้ำปลาแบบหอมๆด้วยโอ้โห ลุยครับผม พอหมูกรอบเจ๊ติ๊ก สวัสดีครับผม มาครับ เห็นตอนพัดยังครับผม นั่นแหละคือแบบเลเวลจำเบิดร้านเลยพริกหมดร้านเลยครับผม แล้วก็โหได้เยอะมากครับหมูกรอบนี่ เบิ่งก็รู้เลย ขันเทพ จะมีส่วนที่กรอบแล้วมีส่วนที่แบบสามชั้นแบบเต็มไปหมดเลยครับ เฮ้ย ซิมแบบ original ก่อน โห พริกขวบ อันนี้ไม่ได้แบบพริกหยวกถั่ว นี่ของแท้ กินได้แบบตามซอสหมูกรอบคือก็แซ่บแล้วครับผม ฝีมือมากเลย ยังไม่ถึงหมูกรอบเลยครับผม มีแต่วิญญาณอันนี้ยังไม่มีหมูกรอบก็ แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาล โอ้โห แซ่บจริงครับผม ยังเผ็ดพอๆครับ แต่หอนคอบืดๆเลย นี่โหดๆให้เบิ่งครับ พริกน้ำปลาบ่ถ้วยเลย สุดยอดแซ่บมากอร่อยอย่างมากมายครับแต่กับผมมีแต่ก๋วยเตี๋ยวครับ ตามสั่ง ผมบ่ได้ย่องครับผม เพิ่นฝีมือดีแต่ก่อนมันเปิดอยู่ข้างหลังตรงข้างหลังนี่ครับ
ไม่กินได้ก่อน
ขายแต่อาหารตามสั่งและเมนูเยอะแยะเลยครับผม แต่ซุมื้อนี้มีอันนี้ด้วยสุดยอด สะใจ บางคนอาจจะเผ็ดแสบท้องเลยแต่ว่าผมแบบชอบมาก แล้วผู้ใดครับรถส่งของผ่านเจนนี่แวะได้ครับบ่ผิดหวัง
จระเข้ต่อครับพี่เรียกว่า
แซ่บจริง แซ่บจัง ฝีมือมาก
เป็นเน็ตจัดจาน
เพราะว่าทำเผ็ดๆเนี่ยบางคนปรุงบ่เป็น กินบ่ได้เลยครับผม
นะครับ
ก็จะติกเป็นฝีมือดีครับแซ่บ สายจะไม่มีจีด้วยนะนี่ครับผม พริกกีมันเผ็ดดิลิ
นี่จะกินบักพริกเลย ลองซิมเบิ่งมึงเลยกินรสชาติของหมูเลย
ครับ แซ่บดีแล้วครับผม
กินไปแล้ว
พอแล้ว เนี่ยก็นี่ก้อยก็เก็บมาและล่ะถ้ามีอยากใส่เมียเขา
ฝีมือจริงเจ๊ติ๊ก
เจ๊ติ๊กในตำนาน
ผมมากินแบบ แรกๆพี่เพิ่นบ่รู้แบบการถ่ายคลิปถ่ายหยังเลยมากินเพิ่นก็เฮ็ดธรรมดาเหมือนแบบปกติเลยครับมีคนแบบของแท้ครับ ฝีมือ แล้วกินก็ว้าวมากเลย กินเทื่อแรกคือแบบติดใจเลยครับผมมันจะแซ่บ
เอ้า
โอ้บอก
ขนาดไม่ได้พริกด้วยนี่ครับ
เอาเสากระจาดอยู่นี่ข่อยไปใส่
เผ็ดสะใจ
หืม
ของแท่นเอาไปบ่
ไม่ยัง
กระจาดกับปีข่อย
ฝีมือมาก
มันจะไปยังเม็ดปานนั้นก็เบ้าก็เบ้าไปทั่ว
ก๋วยเตี๋ยวแห้งไม่ต้องเป็นห่วงครับแถมก๋วยเตี๋ยวนี่เพิ่นสิ
เอานี่เดี๋ยวมันเอาใส่ถ้วยไว้นี่แหม่
น้ำซุปที่หนึ่งเลยลูกชิ้นกับโคตรเทพ
ไปหาเบิ่งข้างในคนไป มันถือไปมันบ่มีกระจาดเด้มันถือแต่ถุงไปกับน้ำ
เอาเราพูดได้รักกระจาดข่อยแล้วบัดนี้กระจาดกับใส่กับถุงกับปีข่อยแม่เฒ่า
ไปหาเบิ่งก่อนไปหาเบิ่งก่อนค่อยเบิ่งว่า
น้ำผมพี่ครับน้ำผมพี่
หลายคน
โอ้โอ้ย
เป็นหยังบัดน่ะ
ก็จะไปอันนั่นเพิ่น
ครับ
เออเป็นไงบัดน่ะ
ข่อยก็งงว่าของข่อยไปไส
เช็คของดีมากเลย โอ้เผ็ดสะใจแต่ว่าอร่อยมาก ลูกชิ้นครับ <laughs>
กินได้ยังไงอ่ะ
สะใจเลย จะเบียร์อาจจะเบรกเขาข้างหลังไปนิดนึง <laughs> เดี๋ยวพักผ่อน <laughs> แซ่บมากครับเราธรรมดา เห็ดเผ็ดๆได้ยังแบบโคตรแซ่บแบบไหลลื่นเลยครับผม แต่เขาต้องแบบเขาแบบที่ผมมักแบบนี้นะครับที่เป็นเม็ดไผ่เม็ดมันเลยนะครับ ดูแล้วเขาจะหุงแบบไหน ของเขาต้องอยู่ในแบบ TikTok หรือว่า Facebook เรียวครับผมที่เขามองเขายังไงมันฟูมากฟูอยู่เป็นแคนนะครับ แต่นี่ของแท้ มันต้องนึ่งแบบ เครื่องเขานึ่งข้าวเหนียวเลยครับผมข้าวเจ้านึ่งคือข้าวเหนียวมันแห้งฟู แซ่บมากเลยครับ
อ๋อเจ้าโทรศัพท์ข่อยไปเล่นซั่นบ่
สุดยอด
โอ้ย เบิ่งแต่คนอื่นผิดตลอดเลยวะใหญ่นี่บ่เบิ่งว่าเจ้าของผิดจักเทื่อเด้
ข่อยบ่ผิดเนาะ ข่อยผิดอีหยัง ข่อยผิดอีหยัง
ไปขอขมาเพิ่น
เบามาก จึกหมูกรอบ ส่วนละคำนี่ก็อยู่แล้วครับ
เนี่ย
สุดยอดมากมายมหาศาล
เนี่ย มาเพื่อนของเกลือไม่ไปกินน้ำดีกว่า เดี๋ยวเมียไปนี่นะ เมีย
เจ๊ติ๊กเพิ่นเคยผัดกะเพราขาย แต่เก่าโบราณอยู่แล้วครับแต่ผมเป็นเด็กน้อยยังบ่มาเคยกินครับ มันขายอยู่นี่ประจำอยู่แล้ว อยากดูรสชาติแบบว่าของแท้ลองมาชิมครับผม นี่แหละของแท้ เผ็ดบ่แรงแซ่บครับผม รับประกันความอร่อย